คุณเคยเห็นชายชราซอมซ่อคนหนึ่งถือเงินล้านไหม ใครๆก็หัวเราะดูถูกเขา แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปจะทำให้คุณอึ้ง เงินล้านกองตรงหน้าพนักงานธนาคาร แต่ชายชราผู้ถูกดูถูกกลับยิ้มอย่างลึกลับ แล้วทุกอย่างที่คุณคิดจะเปลี่ยนไปตลอดกาล คุณจะไม่เชื่อสายตาตัวเอง เรื่องราวนี้จะสอนคุณว่าความจริงบางครั้งอยู่เหนือสิ่งที่ตาเห็น คุณตาแต่งตัวซอมซ่อเสื้อผ้าเก่าขาดเป็นแถบ หมวกสกปรกกว่าที่เคยเห็นในตลาดมือสอง รองเท้าผ้าใบสีซีดปิดไม่สนิท แต่ดวงตาของท่านกลับสดใสและเต็มไปด้วยความมั่นใจ วันนี้ท่านเดินเข้าไปในธนาคาร กลิ่นน้ำยาทำความสะอาด และเสียงเครื่องพิมพ์เงินตัดผ่านความเงียบ พนักงานมองคุณตาอย่างครุ่นคิด หัวเราะในใจอย่างไม่ตั้งใจ คุณตาเดินตรงไปยังเคาน์เตอร์ วางถุงผ้าเก่าบนโต๊ะด้วยความมั่นคง ขอถอนเงินสดหนึ่งล้านบาทครับ เสียงของท่านดังชัดจนทุกคนในแถวยืนนิ่ง พนักงานหญิงขมวดคิ้ว น้ำเสียงแผ่วเบาแต่แฝงความดูถูก ท่านแน่ใจหรือครับว่าจะถอนทั้งหมด ทุกคนเริ่มหันมามองอย่างสงสัย คุณตาไม่ตอบ สายตาของท่านมองตรงไปยังเอกสาร มือสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคง ท่านรู้สึกถึงลมหายใจร้อนจากคนรอบข้าง และเสียงกระซิบเบาๆของพนักงาน ทันใดนั้นระบบถอนเงินทำงาน เงินสดกองใหญ่ถูกนับและวางบนโต๊ะ เสียงเหรียญและธนบัตรดังสนั่น ทุกคนเริ่มตะลึง บางคนถึงกับก้าวถอยหลัง พนักงานหญิงหน้าแดง ใบหน้าสั่นด้วยความอายและความตกใจ คุณตายิ้มเล็กน้อย หยิบเงินสดด้วยมือทั้งสอง และเดินออกจากธนาคาร เหล่าผู้คนยังคงยืนมองด้วยความไม่อยากจะเชื่อสายตา คุณตาก้าวออกจากธนาคาร เสียงรองเท้าผ้าใบกระแทกพื้นดังสะท้อนในลานกว้าง แสงแดดส่องกระทบเงินสดที่ท่านถืออยู่ ทำให้ธนบัตรเปล่งประกายราวกับทองคำ ผู้คนรอบตัวยังไม่ละสายตาจากท่าน บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายภาพ แต่ก็กล้ากล้ากลัวกลัวที่จะเข้ามาใกล้ เหมือนกำลังเฝ้าดูปรากฏการณ์ประหลาด คุณตาเดินไปยังรถเก่า สีฝุ่นจับหนาและกระจกมีรอยร้าว แต่ท่านเปิดประตูอย่างมั่นคง โยนเงินสดลงเบาะหลังอย่างไม่ลังเล เสียงกระแทกทำให้ทุกคนเบิกตากว้าง ขณะที่ท่านจะขึ้นรถ มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งยืนขวาง คุณตาท่านมีเงินมากขนาดนี้จริงหรือ เสียงเด็กสั่นเครือด้วยความตกใจ คุณตาหยุดยิ้มมุมปาก และค่อยๆยกมือขึ้นช้าๆ รอบตัวเริ่มเงียบ เสียงรถจราจรหายไป แม้แต่ลมก็เหมือนหยุดหมุน ทุกคนรู้สึกถึงความร้อนแรงจากความมั่นใจของคุณตา คุณตาพูดเพียงประโยคเดียว แต่เสียงนั้นหนักแน่นราวกับคำสาป เงินไม่ได้ทำให้คนเป็นใหญ่ แต่ทำให้คนรู้คุณค่าของตนเอง เด็กหนุ่มหน้าแดง บางคนในฝูงชนเริ่มสะดุ้ง เพราะเสียงคำพูดนั้นเหมือนกระแทกหัวใจ ทุกสายตาพร้อมใจกับความสงสัยและความตกใจ ทันใดนั้นคุณตาก้าวขึ้นรถ เครื่องยนต์เก่าครางเบา แต่พอรถเคลื่อนออกไป เงินสดกองนั้นกลับส่องประกายราวกับมีชีวิต แสงสะท้อนทำให้ทุกคนต้องก้มลงหลบสายตา ฝูงชนเริ่มซุบซิบ บางคนสงสัยบางคนเริ่มอิจฉา แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะคุณตาไม่ได้เป็นแค่ชายชราซอมซ่อ แต่เหมือนใครบางคนที่รู้ทุกความลับของเงินและอำนาจ ขณะที่รถค่อยๆเลือนหายไป เสียงลมหายใจของทุกคนยังไม่สงบ ทุกคนยังคงถามตัวเอง ว่าเงินล้านนั้นมาจากไหน และทำไมชายชราซอมซ่อคนนี้ถึงถือมันด้วยความมั่นใจขนาดนั้น บางคนเริ่มนึกถึงอดีต ว่าอาจมีบางเรื่องซ่อนอยู่เบื้องหลัง เรื่องราวที่ไม่เคยมีใครรู้ คุณตาอาจไม่ใช่คนธรรมดา และเงินสดกองนั้นอาจเป็นเพียงส่วนเล็กของความลึกลับทั้งหมด หลังจากรถของคุณตาค่อยๆเลื่อนหายไปจากสายตาฝูงชน ทุกคนยังยืนอึ้งท่ามกลางเสียงลมหายใจของตัวเอง อากาศรอบตัวเหมือนแข็งตัว ความสงสัยและความไม่เชื่อพุ่งปะทะหัวใจทุกคน เด็กหนุ่มที่ยืนขวางตอนแรก ก้าวเข้ามาใกล้โต๊ะที่เงินกองอยู่ ใจเต้นแรงมือสั่น แต่พอแตะเงิน มันกลับเย็นเฉียบราวกับมีพลังบางอย่างแผ่ซ่าน เสียงคนซุบซิบเริ่มดังขึ้น บางคนพูดว่า เงินล้านนี้มาจากไหน ทำไมชายชราซอมซ่อคนนี้ถึงถือมันได้ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปถาม คุณตาเดินเข้ามาอีกครั้ง แต่คราวนี้ในชุดสะอาดเรียบร้อย ผมเงางามและสายตาเจิดจ้า เหมือนคนที่เปลี่ยนจากชายชราซอมซ่อเป็นเศรษฐีผู้ยิ่งใหญ่ในพริบตา ท่านยิ้มให้ฝูงชน แล้วค่อยๆกล่าวคำหนึ่ง บางสิ่งที่ทุกคนมองว่าต่ำต้อย กลับซ่อนความจริงที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าจะคาดคิด ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นจากกระเป๋า คุณตาหยิบมันขึ้นมา เปิดภาพเอกสารบางอย่างให้ทุกคนดู เป็นสัญญาธนาคารและหลักฐานการลงทุนหลายล้านบาท ทุกคนอ้าปากค้าง ไม่คิดเลยว่าชายชราซอมซ่อจะเป็นเจ้าของเงินก้อนมหาศาล เด็กหนุ่มถึงกับก้าวถอยหลัง ความเคารพและความตกใจผสมกันจนแทบพูดไม่ออก ฝูงชนเริ่มซุบซิบถึงความลึกลับ และบางคนก็เริ่มสงสัยว่าความจริงของคุณตา อาจลึกซึ้งกว่าที่ตาเห็น คุณตายิ้มมุมปากอีกครั้ง ยกมือชี้ไปที่เงินกองนั้น อย่าเพียงมองจากภายนอก ความมั่งคั่งที่แท้จริง อยู่ที่ความรู้คุณค่าและการตัดสินใจของเรา ทุกคนหายใจไม่ทั่วท้อง สายตาของทุกคนจับจ้องไปที่คุณตา ไม่ใช่เพราะเงินอีกต่อไป แต่เพราะความลึกลับและอำนาจในตัวท่าน คุณตาก้าวไปที่รถอีกครั้ง แต่ก่อนขึ้นท่านหันกลับมา และกระซิบเบาๆ โลกมักตัดสินคนจากหน้าตาและเครื่องแต่งกาย แต่ความจริงบางครั้งอยู่เหนือสิ่งที่ตาเห็น แล้วท่านขึ้นรถ รถค่อยๆเคลื่อนออกไป ฝูงชนยังคงยืนอึ้ง ไม่มีใครพูดอะไร บางคนถึงกับน้ำตาไหล บางคนหัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด เมื่อรถหายลับไป ลมพัดผ่านเงินสดกองนั้น เหมือนเงินเหล่านั้นรอใครสักคนที่เข้าใจคุณค่าจริงๆ และทุกคนรู้ทันที ว่าชายชราซอมซ่อคนนี้ไม่ธรรมดาเลย ฝูงชนยังคงยืนอึ้งอยู่ที่ลานหน้าธนาคาร เสียงลมพัดผ่านเหมือนพัดพาความเงียบเข้ามา ทุกคนเริ่มมองรอบตัว แต่ไม่มีใครเห็นรถของคุณตาอีก ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์มือถือหลายเครื่องดังพร้อมกัน ทุกคนหยิบโทรศัพท์ขึ้น พบข้อความจากคุณตา ข้อความสั้นๆแต่หนักแน่น เงินเป็นเพียงเครื่องมือ แต่ความรู้และการตัดสินใจคือสมบัติที่แท้จริง บางคนอ่านซ้ำ แต่ไม่เข้าใจความหมายเต็มที่ เด็กหนุ่มที่ยืนอยู่ตอนแรก รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นไหว หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา แล้วเสียงประกาศจากลำโพงธนาคารก็ดังขึ้น โปรดทราบลูกค้าผู้ถือบัญชีหมายเลขได้โอนเงินล้านบาททั้งหมดกลับเข้าบัญชีแล้ว ฝูงชนอึ้งกันไปอีกครั้ง บางคนเริ่มกระซิบว่า เงินหายไปหมดแล้ว แต่ทำไมไม่รู้สึกเสียใจ ในขณะเดียวกันประตูธนาคารเปิดออก และคุณตาปรากฏตัวอีกครั้ง แต่คราวนี้ท่านสวมเสื้อโค้ทผ้าหรู แววตาเจิดจ้าและเต็มไปด้วยความลึกลับ ทุกคนรู้สึกถึงพลังบางอย่างที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า คุณตาเดินช้าๆ เสียงรองเท้ากระแทกพื้นดังเป็นจังหวะ สายตาของทุกคนจับจ้องท่าน แต่ไม่สามารถละสายตาไปไหนได้ ทันใดนั้นท่านหยุดตรงกลางลาน ยกมือขึ้นและพูดประโยคหนึ่ง คนที่มองแต่ภายนอกจะไม่มีวันเข้าใจความจริง ฝูงชนหายใจไม่ทั่วท้อง เด็กหนุ่มรู้สึกว่าความจริงบางอย่างกำลังถูกเปิดเผย แต่ยังคาดไม่ถึงว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปจะทำให้ทุกคนลืมหายใจ คุณตายิ้มมุมปาก หยิบซองเอกสารออกจากกระเป๋า เปิดให้ทุกคนเห็น ภายในซองคือเอกสารการลงทุนธุรกิจและโครงการหลายล้านบาท ทุกคนแทบลืมหายใจ ไม่คิดเลยว่าชายชราซอมซ่อคนนี้จะเป็นเจ้าของอาณาจักรธุรกิจที่ใหญ่โตขนาดนี้ เด็กหนุ่มก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรง ความเคารพและความตกใจผสมกันจนพูดไม่ออก ฝูงชนเริ่มซุบซิบ แต่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ คุณตาพูดเสียงดังชัด โลกตัดสินคนจากสิ่งที่ตาเห็น แต่ความจริงอยู่เหนือสิ่งที่คุณคิด ทันใดนั้นรถของคุณตาก็เคลื่อนออกจากลานอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เงินล้านทั้งหมดกลับปรากฏบนเบาะหลังอีกครั้ง แสงสะท้อนทำให้ทุกคนต้องก้มลงหลบสายตา เหมือนเงินเหล่านั้นมีชีวิต ฝูงชนเริ่มถามตัวเอง ชายชราซอมซ่อคนนี้คือใครกันแน่ ทำไมเงินและอำนาจถึงอยู่ในมือท่านได้ทั้งที่ภายนอกดูยากจน คุณตาหยุดรถอีกครั้งที่จุดหนึ่ง มองกลับมายังฝูงชน ยิ้มอย่างลึกลับ แล้วค่อยๆขับรถหายลับไปในความมืด ทิ้งให้ทุกคนยืนอึ้งกลางลาน ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับ เด็กหนุ่มที่เคยสงสัยมากที่สุด น้ำตาไหลพราก เพราะเขาเพิ่งเข้าใจว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่เงิน แต่เป็นความรู้ความอดทนและการตัดสินใจที่กล้าหาญ ฝูงชนทยอยเดินกลับ แต่ภาพคุณตาและเงินล้านในตาของเขายังคงติดอยู่ในความทรงจำ ไม่มีใครพูดอะไร แต่ทุกคนรู้ว่าพวกเขาเพิ่งได้เห็นความมหัศจรรย์ ความลึกลับและความจริงที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน และจากวันนั้น ทุกคนจะไม่มองใครเพียงแค่จากหน้าตาและเครื่องแต่งกายอีกต่อไป หลังจากฝูงชนทยอยกลับไป ลานหน้าธนาคารกลับมาสงบอีกครั้ง แต่เสียงลมหายใจของบางคนยังสั่นเทา เด็กหนุ่มยังคงยืนอยู่ สายตาจับจ้องไปที่จุดที่รถของคุณตาเคยหายไป ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของเด็กหนุ่มดังขึ้น เขาเปิดดูข้อความ พบว่าเป็นภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิดในธนาคาร แต่ภาพนั้นกลับไม่ใช่ภาพของคุณตาแบบที่ทุกคนเห็น ชายชราที่ซอมซ่อกลับมีร่างสองร่าง ร่างหนึ่งเป็นชายชราธรรมดา ร่างหนึ่งเป็นชายหนุ่มหล่อเหลาสูงใหญ่ และทั้งสองร่างถือเงินสดก้อนเดียวกัน เด็กหนุ่มถึงกับก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังสั่นไหว และเขาเพิ่งรู้ว่าสิ่งที่ตาเห็นทั้งหมดอาจเป็นเพียงภาพลวงตา ฝูงชนที่ยังอยู่ใกล้ๆเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ เสียงกระซิบเริ่มดัง บางคนบอกว่าคุณตาอาจไม่ใช่คนธรรมดา บางคนเริ่มสงสัยว่าความจริงของเงินล้านนี้เกี่ยวพันกับอะไรบางอย่างที่เหนือธรรมชาติ ในขณะเดียวกันรถของคุณตาเองก็ปรากฏอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่รถเก่า แต่เป็นรถสปอร์ตสีดำเงางาม เครื่องยนต์คำรามดังสนั่น และผู้คนเห็นร่างชายชราที่ซอมซ่อเปลี่ยนเป็นชายหนุ่มในชุดสูทหรูทันที เด็กหนุ่มลืมตากว้าง ฝูงชนอึ้งจนลมหายใจติดขัด ทุกคนมองเห็นด้วยตาตัวเอง แต่สมองกลับไม่เชื่อสายตา ชายหนุ่มในชุดสูทหยิบซองเอกสารอีกครั้ง เปิดให้ทุกคนดู แต่เอกสารครั้งนี้ไม่ใช่แค่สัญญาธนาคารหรือหลักฐานการลงทุน แต่เป็นโครงการลับระดับชาติ และชื่อของชายหนุ่มปรากฏอยู่ในทุกโครงการสำคัญ เด็กหนุ่มรู้สึกถึงความเย็นวาบในใจ เพราะตอนนี้ชัดเจนแล้วว่า ชายชราซอมซ่อที่ทุกคนดูถูก คือคนที่มีอำนาจและความมั่งคั่งเหนือจินตนาการของมนุษย์ทุกคน ชายหนุ่มพูดเสียงดังชัด โลกมักตัดสินคนจากภายนอก แต่ความจริงอยู่เหนือสิ่งที่ตาเห็น และใครเข้าใจความจริงจะเปลี่ยนชีวิตได้ตลอดกาล ทันใดนั้นแสงแดดสะท้อนบนเงินล้าน เหมือนเงินมีชีวิต ทุกธนบัตรส่องประกายเป็นสีทอง ทำให้ฝูงชนเบิกตากว้าง เหมือนพลังบางอย่างกำลังเรียกให้ทุกคนรับรู้ความลับ เด็กหนุ่มรู้สึกเหมือนหัวใจถูกกระแทก เขารู้แล้วว่าชายชราซอมซ่อคนนี้ไม่ได้ธรรมดา และเงินล้านทั้งหมดเป็นเพียงส่วนเล็กของพลังที่แท้จริง ชายหนุ่มในชุดสูทก้าวขึ้นรถ เครื่องยนต์คำรามสนั่น ก่อนขับออกไป เขาหันกลับมายิ้มมุมปาก และกระซิบเสียงเบา ทุกคนที่มองแต่ภายนอกจะไม่มีวันเข้าใจความจริงที่แท้จริง ฝูงชนยืนอึ้ง น้ำตาไหลพราก หัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด และทุกคนรู้ทันที ว่าชายชราซอมซ่อคนนี้เพิ่งเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล ลมพัดผ่านเงินสดกองนั้น เหมือนพลังลึกลับกำลังค่อยๆเลือนหาย แต่ความทรงจำของทุกคนติดอยู่ในใจ ไม่มีใครลืมภาพชายชราที่กลายเป็นชายหนุ่ม และความลึกลับของเงินล้านที่ไม่มีใครคาดคิด หลังจากรถของชายหนุ่มในชุดสูทเลือนหายไป ลานหน้าธนาคารกลับสงบ แต่เด็กหนุ่มยังคงยืนตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงเหมือนจะหลุดออกจากอก เขารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเปลี่ยนไป ทันใดนั้นมือของเขาสัมผัสเงินกองนั้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เงินกลับลอยขึ้นจากพื้น ละลายเป็นแสงสีทองวาบวาบ พลังบางอย่างสะท้อนออกมารอบตัว ทำให้ฝูงชนที่เหลืออยู่รีบถอยห่าง เสียงลมหายใจของทุกคนติดขัด เหมือนหัวใจถูกกดด้วยแรงบางอย่าง เด็กหนุ่มเห็นภาพซ้อนๆ เหมือนชายชราซอมซ่อและชายหนุ่มชุดสูทกำลังปรากฏพร้อมกันในอากาศ และเงินล้านทั้งหมดหมุนวนรอบตัวพวกเขา เด็กหนุ่มก้าวถอยหลัง ตาเบิกกว้าง ร่างของชายชราซอมซ่อค่อยๆกลายเป็นชายหนุ่มสูงใหญ่ แต่สายตายังคงอ่อนโยน และรอยยิ้มยังเหมือนเดิม ราวกับเวลาถูกบิดให้ย้อนกลับ ฝูงชนถึงกับตะลึง เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอย่างไม่เชื่อสายตา บางคนก้าวถอยหลัง บางคนถึงกับล้มคุกเข่า เพราะสิ่งที่เห็นเกินกว่าที่สมองจะเข้าใจ ทันใดนั้นชายหนุ่มในชุดสูทพูดเสียงดัง นี่คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็น ความมั่งคั่งและอำนาจไม่ใช่สิ่งที่อยู่ภายนอก แต่เป็นความเข้าใจความอดทนและการตัดสินใจที่กล้าหาญ แสงสีทองจากเงินล้านล้อมรอบชายหนุ่ม ทำให้ทุกสายตาต้องจับจ้อง เด็กหนุ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่างซึมเข้าตัว เหมือนความรู้และความเข้าใจไหลเข้าสมอง ชายหนุ่มยกมือขึ้น เงินล้านทั้งหมดกลับเข้ากระเป๋าอย่างเงียบเชียบ และก่อนที่ทุกคนจะตั้งตัวทัน ร่างของชายหนุ่มกลับกลายเป็นชายชราซอมซ่ออีกครั้ง ยืนอยู่ตรงลานเหมือนก่อนหน้านี้ แต่สายตายังคงเจิดจ้าและเต็มไปด้วยพลัง เด็กหนุ่มลืมหายใจ หัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด ฝูงชนบางคนถึงกับร้องออกมาเบาๆ ไม่เชื่อสายตาตัวเอง และทุกคนรู้ทันที ว่าโลกนี้มีความลับเกินกว่าที่ใครจะเข้าใจ ชายชราซอมซ่อก้าวช้าๆไปยังรถเก่า หยุดมองฝูงชนอีกครั้ง แล้วกระซิบเพียงคำเดียว ทุกคนมองคนผิด และบางครั้งคนที่ถูกดูถูกที่สุด คือผู้ที่มีอำนาจเหนือใครทั้งโลก รถเก่าค่อยๆเคลื่อนออกไป ทิ้งให้ฝูงชนยืนอึ้งกลางลาน น้ำตาไหลพราก หัวใจเต้นแรงจนแทบหยุด และทุกคนรู้ทันที ว่าชายชราซอมซ่อคนนี้เพิ่งเปลี่ยนชีวิตพวกเขาไปตลอดกาล เด็กหนุ่มก้มมองเงินที่อยู่บนพื้น แต่คราวนี้เงินหายไป เหลือเพียงฝุ่นทองระยิบระยับ เหมือนพลังลึกลับค่อยๆเลือนหาย แต่ความทรงจำและความรู้สึกติดอยู่ในใจตลอดไป และตั้งแต่วันนั้น ทุกคนไม่เคยมองใครเพียงจากหน้าตาอีกต่อไป เพราะพวกเขารู้แล้ว ว่าความจริงอยู่เหนือสิ่งที่ตาเห็น และใครเข้าใจความจริง สามารถเปลี่ยนชีวิตได้ตลอดกาล เวลาผ่านไปช้าๆ ลานหน้าธนาคารกลับสงบเหมือนเดิม แต่ความทรงจำของผู้คนยังคงชัดเจน เด็กหนุ่มยังคงยืนอยู่ สายตาจับจ้องไปยังท้องฟ้าที่รถของคุณตาเคยเลื่อนหายไป เขารู้สึกถึงความอบอุ่นในใจ และเข้าใจแล้วว่าชายชราซอมซ่อคนนี้ไม่ได้เป็นเพียงชายชรา แต่เป็นสัญลักษณ์ของความอดทนความรู้และความกล้าที่จะมองโลกเหนือสิ่งที่ตาเห็น ฝูงชนที่อยู่รอบๆเริ่มเดินจากไป แต่ทุกคนยังหันมามอง น้ำตาไหลพรากด้วยความซาบซึ้ง และบางคนถึงกับยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว เด็กหนุ่มก้มลงเก็บฝุ่นทองที่ตกอยู่บนพื้น เหมือนเป็นเครื่องเตือนใจ ว่าแม้สิ่งเล็กๆจะดูธรรมดา แต่ภายในอาจซ่อนความยิ่งใหญ่เกินจินตนาการ คุณตาไม่ได้กลับมาอีก แต่ทุกคนรู้สึกถึงพลังของท่าน อยู่รอบตัว เหมือนลมหายใจของความลึกลับยังคงอยู่ และทุกครั้งที่ใครมองเงินล้าน หรือมองคนที่ถูกดูถูก พวกเขาจะนึกถึงชายชราผู้เปลี่ยนโลก ให้พวกเขาเห็นคุณค่าที่แท้จริง จากวันนั้น ทุกคนเรียนรู้ที่จะมองคนจากหัวใจ และเชื่อมั่นว่าความจริงความอดทนและการตัดสินใจของตนเอง สามารถเปลี่ยนชีวิตและเปลี่ยนโลกได้เช่นเดียวกับชายชราซอมซ่อคนนั้น ความสงบกลับคืนสู่ลาน แต่ความทรงจำกลับส่องประกายเหนือทุกสิ่ง เหมือนเงินล้านนั้นไม่ได้อยู่ที่มือใคร แต่ซ่อนอยู่ในใจของทุกคนที่ได้เห็นความจริง และนี่คือเรื่องราวของชายชราซอมซ่อผู้ถูกดูถูก แต่กลับทำให้ทุกคนอึ้ง และเปลี่ยนชีวิตของผู้คนรอบตัวไปตลอดกาล